อึ๊บ อ้าวเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก ฮัลโหลสวัสดีลูกเอ้ยเนยเนยเนยหนูหิวเหรอลูกเอ้ยนั่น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  ว่าไงลูก เมื่อวานนี้หนูไปไหนมาลูก ไก่ล่าไปไหนมาลูก ไก่ล่า นี่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย ไก่ล่าไปไหนมาลูกเอ้ย ไปไปร้านอาหารมาเหรอลูกเฮ้ย ตั้งกลางวันตั้งกลางคืนเลยเหรอคะ ฮะ <laughs> หา อะไร อืม หนูอายุเท่าไหร่คะวันนี้ สองเดือน ใช่ไหมลูกกับอีกเอ่อวันนี้วันที่ยี่สิบสองใช่ไหมคะ ก็ยี่สิบสองวันใช่ไหมคะลูกจะสามเดือนแล้วนะหนูเนี่ย จะสามเดือนแล้วเหรอลูก หนูจะสามเดือนแล้วเหรอคะนี่ หนูชอบฟังอันนี้ใช่ไหมลูกนี่ นั่นนะ นั่นนะ เห็นไหมลูก เห็นไหมลูกโอ๊ย โอ๊ย หนาวเลยคะลูก หนาวเลยคะลูกโอ๊ยไก่ละ อะไรไก่ละ เอ้ยว่าไงลูก อืม